สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องราวของสิ่งที่คุณเนี่ยต้องทำทุกวันครับ แล้วเราก็มองว่ามันเป็นของเสียด้วยนะ คือไม่มีใครอยากจะไปจับมันหรอกนะครับผม เอาง่ายๆอ่ะแค่จับยังไม่อยากจับเลย แต่เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันสามารถเป็นยารักษาให้กับคุณได้ แล้วก็สิ่งนี้เองเนี่ยเอาจริงๆนะมันก็มีประโยชน์ในการบอกสุขภาพคุณได้มากมายด้วยนะครับ นั่นก็คืออึของเรานั่นเองนะครับผมอุจจาระของเรานี่แหละคุณฟังไม่ผิดหรอกนะครับ วันนี้แหละเราจะมาพูดกันถึงเรื่องการปลูกถ่ายอุจจาระหรือว่าการปลูกถ่ายขี้นั่นเอง การปลูกถ่ายขี้ทำไปทำไมกันวะ การปลูกถ่ายขี้เอาจริงๆหลายๆคนอาจจะงง ฟังแล้วมันคืออะไรกันวะเนี่ย มันมีอะไรแบบนี้บนโลกด้วยอย่างนั้นเหรอ ซึ่งเอาจริงนะทุกคน ไอการปลูกถ่ายขี้เนี่ย มันเป็นแบบที่ทุกคนคิดเป๊ะๆเลยครับ ก็คือการปลูกถ่ายขี้ของเราเนี่ย เราอึออกมาปุ๊บ เอาอึของเราเนี่ยยัดเข้าตูดคนอื่นนะ เอาไปใส่ในลำไส้คนอื่น แล้วเราทำแบบนั้นกันไปทำไมวะ จริงๆอย่างแรกเลยไอ้ก่อนที่บอกก่อนนั้นเนี่ยว่าทำไมอึถึงบอกสุขภาพเราได้เนี่ยนะครับ มันก็คือการที่เราเนี่ยเอามาดมนะครับผม อันนี้เป็นศาสตร์แบบหมอโบราณเลย มีหลายที่บนโลกมากๆ อย่างในจีนโบราณเนี่ยแบบจักรพรรดิอึเสร็จปุ๊บก็ต้องมีหมอมาดมอึนะ หรือแบบในยุคโบราณในหลากหลายอารยธรรมเขาก็มีการดมอึกันทั้งนั้น เพราะว่ามันส่งสัญญาณบอกสุขภาพได้ แต่อึเองเนี่ยนอกจากจะเป็นสิ่งที่บอกถึงสุขภาพเราได้อะมันอาจจะเป็นปุ๋ยได้ด้วยถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมอึเนี่ยก็เป็นยารักษาได้ ฟังดูแล้วอึมันดูจะเป็นของเสียของเราถูกไหมเรากินเสร็จย่อยออกมาปุ๊บของเสียเนี่ยก็อึปุ้งออกมานะครับ แล้วทำไมอึเนี่ยถึงกลายเป็นยารักษาโรคได้เลยครับ แล้วมันต้องรักษาด้วยการปลูกถ่ายอึจริงๆอย่างนั้นหรอ จริงๆเคสนี้เนี่ยเราก็คงไม่ได้เห็นกันทั่วไปหรอกนะครับผม แต่มันเป็นการรักษาเวลาคนที่มีลำไส้แล้วติดเชื้อเนี่ยในบางประเภทไม่ได้รักษากันทุกประเภทนะครับ แต่มันมีวิธีรักษาแบบนี้จริงๆ และมันก็ใช้กันในยุคปัจจุบันด้วยนะครับผมก็ยังมีการรักษาแบบนี้อยู่ ไอการรักษาปลูกถ่ายอื่นเนี่ยทำไปทำไมกัน อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือคนที่จะรักษาเนี่ยก็คือคนที่ลำไส้เนี่ยติดเชื้อถูกไหม และลำไส้ตรงนี้เองเนี่ยอาจจะขาดแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียที่มันดีต่อสุขภาพของเราครับ การปลูกถ่ายอึเนี่ยก็คือเอาอึจากผู้ที่บริจาคอึมา ต้องเอามาตรวจสอบก่อนนะ ว่าอึนี้เนี่ยมีแบคทีเรียดีที่เราต้องการไหม แล้วก็มันไม่ได้ติดเชื้ออะไรอื่นๆที่เราไม่ได้ต้องการใช่ไหม เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวใส่อึเข้าไปในร่างกายอีกคนนึงเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อมากขึ้น หรืออาจจะมีเชื้ออะไรอื่นๆนะเข้าไปสร้างสภาวะแทรกซ้อนนะครับผมทำให้อาการเนี่ยหนักกว่าเดิมอีกพอเอาอึมาที่ได้รับบริจาคมาแล้วเอามาตรวจสอบโอเคอึเนี่ยเป็นอึสุขภาพดีนะครับผมแล้วก็เป็นอึที่มีแบคทีเรียที่ดีอยู่ก็จะเอาอึเนี่ยใส่เข้าไปนะครับโดยวิธีการใส่ไม่ได้ให้กินเข้าไปนะแต่จะสวนเข้าไปทางตูดเนี่ยแล้วก็ยัดเข้าไปให้มันไปถึงตรงลำไส้เรานะครับผมให้มันอยู่ในลำไส้ของเราซึ่งเวลามันไปอยู่เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีแบคทีเรียที่ดีต่อสุขภาพเราอยู่นะครับมันก็จะทำให้ลำไส้ที่ติดเชื้อเนี่ยแล้วก็ขาดแคลนแบคทีเรียที่ดีอ่ะมัน ได้สร้างแบคทีเรียที่ดีขึ้นมาใหม่นะครับผมทำให้แบคทีเรียที่ดีตรงนี้มันก็ไปเติบโตในลำไส้ของเราอีกครั้งหนึ่งทำให้ลำไส้เนี่ยกลับมาสุขภาพดีนั่นเองโดยการทำงานเนี่ยเมื่อแบคทีเรียเนี่ยนะครับผมได้เติบโตในลำไส้อีกครั้งมันก็จะไปสู้กับเชื้อที่ต้องการที่ให้แบคทีเรียเหล่านี้ไปจัดการนะครับพอจัดการเสร็จปุ๊บก็พูดง่ายๆเหมือนทำให้ลำไส้ของเราอ่ะมัน balance อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมแบบกลับมามีสมดุลสุขภาพที่ดีอีกครั้งนะครับและการรักษาก็จัดว่าเสร็จสิ้นนั่นเองแล้วถามว่าแล้วอึที่เราใส่เข้าไปอ่ะมันจะเป็นยังไงต่อนะครับผมก็แน่นอนแหละเดี๋ยวมันก็ไหลออกมาแล้วก็อึออกมาตามธรรมชาติมันก็จะไม่ได้คงค้างอยู่ในร่างกายของเรานะครับผมถามว่าอย่างเราๆอย่างเงี้ยคือเรามีแบคทีเรียอยู่ในร่างกายมันไม่เป็นหวัดเป็นไข้อย่างนั้นหรอเนี่ยก็ต้องบอกไว้ว่ามันแล้วแต่ชนิดของแบคทีเรียนะครับผมในตัวเราจริงๆเนี่ยก็มีแบคทีเรียมีเชื้อนู้นเชื้อนี้มีเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยอยู่เป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่มันมีกลไกในการควบคุมปริมาณของสิ่งเหล่านี้ในกรณีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดการเสียสมดุลไปได้ก็ทำให้อาจจะเกิดเป็นอาการเป็นโรคเป็นอะไรขึ้นมานะครับผมตรงนี้เองก็เกิดขึ้นได้ในหลากหลายอวัยวะเลยนะครับอย่างตัวอย่างของอาการยอดฮิตของมนุษย์บนโลกเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นการเป็นเชื้อราในช่องคลอดอันนี้มันก็เป็นปกติเพราะว่าในช่องคลอดของผู้หญิงก็มีเชื้อราอยู่แล้วนะครับผมมันอาจจะไปเกิดเหตุอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำให้เกิดการเจริญเติบโตของเชื้อรามากเกินการควบคุมออกมาก็กลายเป็นเชื้อราในช่องคลอดและอาจจะกลายเป็นตกขาวเป็นอะไรแบบนี้มาก็ได้นะครับผมจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าสามส่วนสี่ของผู้หญิงบนโลกอ่ะเคยเป็นอาการนี้มาหมดเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไอ้เรื่องเหล่านี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผมอย่าไปมองว่ายังแบคทีเรียในลำไส้หายไปเราจะทำยังไงให้มันกลับมายัดขี้เข้าไปเพื่อให้แบคทีเรียมันโตขึ้นมาใหม่ก็เป็นวิธีรักษาหนึ่งบนโลกนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็อย่าไปมองว่ามันเป็นวิธีที่ดูน่ารังเกียจอะไรเลยคือมันก็พิสูจน์มาแล้วว่าไอ้การปลูกถ่ายอึเนี่ยมันรักษาได้จริงๆแล้วมันก็ทำให้ลำไส้เนี่ยกลับมามี balance มีสมดุลได้จริงๆนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นวิธีการรักษาที่แปลกมากๆแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงไม่เคยได้ยินกันมาแต่มันมีอยู่จริงๆบนโลกใบนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นความรู้ทั่วไปที่เราได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกคนกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างนี้เลยนะครับก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพั เก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท กับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ